ช่วยเล่าภาพรวมผลงานของตัวเองในวันสุดท้ายหน่อยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รวมๆเล่นได้ดีค่ะ ก็ถือว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เล่นแบบ aggressive เยอะขึ้น แล้วก็ตี approach ดีขึ้นวันนี้ แล้วก็ drive อยู่เยอะ แล้วก็พัตต์ลงค่ะ ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีค่ะ
มีความประทับใจและความรู้สึกกับการแข่งขันตลอดอาทิตย์นี้ และเป็นประสบการณ์ล้ำค่ามากแค่ไหนคะ
ก็ต้องบอกว่าเป็นรายการที่เมียวก็เคยมาเป็นคนดูใช่ไหมคะตั้งแต่เด็กเลย แล้วก็เหมือนได้แรงบันดาลใจเยอะจากรายการนี้ แล้วก็เหมือนเป็นเป้าหมายของเราตอนสมัยเด็กๆเลยว่าวันหนึ่งก็อยากมาเล่นอยากมาเป็น นักกอล์ฟอาชีพ แล้วก็เล่นในแมตช์นี้ก็ถือว่าเป็นต้องบอกว่าดีใจทุกครั้งที่ได้มาเล่นที่นี่ค่ะ
ค่ะ ฝากขอบคุณแฟนกีฬากอล์ฟชาวไทยที่เชียร์เรามาตลอด สี่ วันหน่อยค่ะ
ก็ ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ส่งกำลังใจเชียร์เมียวด้วยแล้วก็นักกอล์ฟไทยทุกๆคนด้วยนะคะก็เป็นเป็นวีคที่ทุกคนก็ทำเต็มที่แล้วก็ทำทำต้องบอกว่าทำหน้าที่กันเต็มที่เนาะก็ขอบคุณจริงๆค่ะ
อยากฝากขอบคุณ Honda และ ไอ เอ็ม จี อย่างไรบ้างคะที่ทำให้มีโอกาสได้มาสนุกกับทัวร์นาเมนต์นี้
ก็ขอบคุณ Honda นะคะแล้วก็ เอ็ม จี แล้วก็ทุกๆสปอนเซอร์ทุกๆท่านเลยที่จัดการแข่งขันดีๆแบบนี้ขึ้นแล้วก็ขอบคุณที่สนับสนุนรายการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะก็เป็นอีกแมตช์ที่เมลคิดว่าเป็นเป็นแมตช์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพในประเทศไทยแล้วนะคะก็ถือว่า เป็นเป็นแมตช์ที่ให้เหมือนให้แรงบันดาลใจน้องๆแล้วก็นักกอล์ฟหลายๆคนเชื่อว่าทุกคนก็แฮปปี้ที่ที่ได้มาแข่งรายการนี้ค่ะ
ร้อย